สบายดี สบายดี FC เบิดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้หรือว่าตอนนี้เนาะ <coughs> กำลังสิเดินทางไปหาสาวโสดทุกคนเด้ ซึ่งว่าสาวโสดคนนี้ก็เป็นสาวดาลี่ที่ว่ากำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้เนาะทุกคน หลายคนคือสิรู้จักเพิ่นอยู่ว่าสาวดาลี่นี่คือไผเป็นไผประมาณนี้เนาะ สาวดาลี่นี่ก็คือสาวโสดเปิดใจที่ว่านัดพ้อหรือว่านัดเจอกันกับหนุ่มไทยอยู่ที่มุกดาหารเนาะ และที่นี่ก็มีเรื่องราวที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นหลายว่าซั่นซะ กะอันนี้สาวเปียกเองก็ยังบ่ทันได้สัมภาษณ์จากปากเพิ่นจักเทื่อเนาะ หลังจากที่ว่ามีข่าวคราวมาแล้วทุกคน คือทางเพิ่นเองนี่ก็ได้นัดพ้อกันกับหนุ่มไทยที่ฝั่งมุกดาหารเนาะ พอมาฮอดตลาดเซโน หรือว่าตลาดปิ้งไก่เซโนเนาะ สาวดาลี่ลงรถกะทันหัน โดยที่หนุ่มไทยบ่ฮู้โต และที่นี่หลายคนก็ค้างคาใจว่าเป็นหยังเนาะ เพิ่นคือเฮ็ดแบบนั้น เพิ่นคือลงรถแบบนั้น มีเหตุการณ์อิหยังบ่ แบบว่าเป็นหยังสาวลาวคือลงรถ ลงจากรถหนุ่มไทยอิหยังกะทันหันประมาณนี้หั้นนะทุกคน โดยเป็นแนวใดก็ทางสาวเปียงก็สิได้เข้าไปโอบไปลมพร้อมทีมงานเนาะ โดยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียงแหน่เด้อเนาะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ถ้าหากว่าบ่ถูกบ่ต้องอันใดเนาะทุกคน โดยไปฟังพร้อมๆ กันเลย บรรยากาศยามเช้าก็สิประมาณนี้ทุกคนเลย สีหนาวๆ เนาะ แบบสีหนาวๆ ลมพัดน้อยๆ นะทุกคน <laughs>
ปี เป็นทุ่งโล่งๆ ทำนาแบบกว้างๆ <coughs> มีหนองสระปลาอีน้องเจ้าเองบ่
มือหลิ้นมือบ่
<laughs> คือว่าดังสนั่นหวั่นไหวช่วงนี้เนาะ <laughs> ก็เลยมาหาเพิ่น มาถามความเป็นมา สะดวกเว้าอยู่บ่
โดย
<coughs> ก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามเนาะ
โดย
แม่นแท้บ่ที่ว่าข้ามไปฝั่งไทยไปดูตัวบ่าวไทยนะ แม่นเนาะ
ก็บ่ถึงขั้นว่าไปดูตัวดอก
<laughs> ไปหลิ้นเนาะ
แม่น ก็ต่างไปหลิ้นก็ว่าแม่น
เจ้าไปจักคนค่ะ
สองคนกับหลาน
ใหญ่บ่หลานนะ
ใหญ่แล้ว เป็นสาวแล้ว 13 แล้ว
ได้ไปหลิ้นไปเที่ยวหั้นนี่อยู่บ่
บ่
แบบไปนอนค้างจะคืน
อื้อบ่ได้นอนค้างเดะไปกลับ
บ่ได้ค้างจะคืนเลย
บ่
เออแสดงว่าไปตอนเช้าตอนเย็นกลับ
ไปกลับ แม่น ไปตอน
อืม
ไปตอน9 โมง
อืม
บ่าย 3กลับบ่าย 2 3กลับ
อืม แบบเพิ่นเว้าในได้ เลยในความรู้สึกของเจ้านี่เจ้าคิดมักเพิ่นแล้วบ่ตอน
โอ๊ยยัง
<laughs> โอ้ยยัง <laughs> ยังอยู่ในขั้นทักทายอยู่เนาะ
แม่นถึงขั้นยัง
อืม
ขั้นประมาณว่าคุยกันไปเรื่อยๆก่อน ยังบ่ถึงขั้นว่าสิเป็นครอบเป็นครัว
อืม อืม อันที่แรกไงเจ้าคิดว่าสิไปแบบซื้อของช่วยเพิ่น
แม่นคิดว่า
แล้วก็สิมาแจกเครื่องนำกันกับเพิ่นอีก
แม่นแม่น
อื ม
คิดว่า
แต่วันนี้บ่ได้ไปซ้ำแจกของเนาะ
เรา ก็บ่ได้ไป เพิ่นก็ยังบ่ได้ซื้ออิหยังหลายเดะ
ตอนนั้นน่ะ
แม่นเพิ่นก็ยังบ่ได้ซื้ออิหยังหลาย
เออเออ
ซื้อเล็กๆน้อยๆแล้วก็ข้ามมา
อืม
แล้วเพิ่นว่าสิมาซื้อเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เลยว่าสิมาซื้ออยู่ฝั่งเราแล้วก็เลยแบบมันก็ไปกันบ่ได้ก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นซื้ออิหยังแหน่
อืม
แต่อยู่ฝั่งนั้นเพิ่นยังบ่ได้ซื้ออิหยังหลายดอก
อืมอืม วันนี้ในใจเจ้าเจ้าคิดว่าเพิ่นสิมักจริงวางแต่งอยู่บ่กับเจ้า หรือว่าเพิ่นลิ้นไปเรื่อย
น่าจะหลิ้นไปเรื่อยๆผู้ชายผู้นี้นะ
ๆอืม อีกว่าแล้วตามความรู้สึกของเจ้านะเนาะ
แม่นแม่นตามความรู้สึกของข้อย
ตัวจริงของเพิ่นในบ่ฮู้เนาะ
แม่น
อืมตามความรู้สึกของเจ้าที่เจ้าสันนิษฐานเพิ่นนะเนาะ
ความคิดของข้อยคิดได้ในตัวเลาหั้นนะ
เอ อ เออ ตอนขี่รถมาหรือว่านับแต่เริ่มเห็นหน้ากันกับเพิ่นเพิ่นก็เว้าเรื่องความฮักกับเจ้าอยู่บ่
ยังบ่ได้เว้าอิหยัง
เออ
บ่ได้เว้าอิหยังมีแต่ว่าอยากไปบริจาคบ้านนั้นบ้านนี้นะ
เออ เพิ่นก็พาไปกินข้าวกินน้ำบ่
พาไปกินข้าวอยู่โลตัส
อยู่โลตัส
แม่น
อืม ซื้อเองบ่หรือเพิ่นจ่าย
เพิ่นจ่ายให้
เพิ่นจ่ายตัวนี้เนาะ
แม่น
<laughs> แล้วเพิ่นก็ซื้อของต้อนของฝากให้เจ้ามาฝากลูกฝากเต้าอยู่บ่
ก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นซื้อให้ไผหั้นนะแต่ว่าซื้อแต่ว่าเพิ่น
อืม
ก็บอกว่า บ้านนั้นบ้านนี้มันก็หลายบ้านอะนะ
อืม
อันบ้านเราก็เพื่อนนั่นแหละเนาะ
อืม
เออก็ซื้อให้ลูกนั่นลูกหนึ่งบ้านนั่นลูกหนึ่งเพิ่นสิว่าไปซื้อทุเรียนแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกหรอกว่าซื้อมาฝากเราหั้นนะ
อืม แล้ววันนี้มาฮอดไสเจ้าจังได้ออกห่างจากเพิ่นบัดนี้
ตลาดเซโน
ฮอดตลาดเซโนเฮา
แม่น
เออเจ้าคิดว่ามันบ่ใช่แล้วเจ้าว่าแล้วเนาะ
แม่นแม่น
แล้ววันนี้เจ้าว่าในใดเจ้าจึงได้ลงรถไป
ข้อยก็บ่ได้ว่าแนวใดเลาบ่ได้อยู่ในรถ เลาไปทำธุระเลา
อืม อืมเจ้าก็ลงแต่รถบัดนี้กับหลาน
แม่นแม่น
เออบ่แม่นว่าเจ้า หนีไปย้อนว่ามีผัวโทรนำหรือว่าย้านผัวมาพ้อบ่แม่นเนาะ
บ่มีไผโทรหาข้อยเลย ข้อยบ่ได้มีผัวข้อยก็ยังบอกว่าบ่มีผัว
อืม อืมอืม จ้างรถค่าหม่องที่เจ้าลงรถแยกจากเพิ่นมาเฮือนเจ้าแพงบ่
ก็แพงอยู่สองคนก็80สองกับหลาน
เออ80,000กีบมาเนาะ
แม่น
อืม อืมอืม ก็มาส่งบ่ทันฮอดเฮือนเจ้าเนาะ หนีเลยเจ้าก็ดี
แม่น
<laughs> บ่ได้บอกเขาเล่าเนาะ
บ่ บ่ได้บอก
อืมอืมอืม ข่อยแต่ยังหนุ่มข่อยก็ขออนุญาตย้อนข่อยก่อน <laughs> ตะกี้ข่อยมีขี่รถโดยสารไปโรงเรียน ตัวเขาพาวนอยู่แถวตลาดได้หาลูกค้าข่อยก็เลยว่าจอดจอดว่าก็ลงไปซื้ออันของกินก้อนก่อนข่อยก็คือเจ้านะเคลดเข้าตลาดก็เลี้ยวปากนึง
แม่
<laughs> เพราะว่ามันพาวนเรื่อยนะข่อยรถเมื่อยขี่รถ
แม่ อันนี้ก็สิแบบนั้นแหละ แบบว่า
<laughs>
จักมันเป็นจั่งใดนะมันบ่ตรงเป้าคือเราคิดหั้นนะ
อืม
ก็เลยแบบว่า
ถอยออกมาเนาะ
ไปเอง
เออ
<laughs> นั่งรถเมื่อเอง
เออ
ถ้าคันสิท่าเพิ่นก็คือสิมืดสิค่ำหั้นนะ
อ่า
เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้บอกเราว่าเพิ่นโทรนัดผู้นั้นเด้อโทรนัดผู้นี้เด้อเพิ่นก็บ่ได้แจ้งเราก่อนเดะ
อืม
เลย
อันตามที่เว้ากันกับเพิ่นน่ะเพิ่นว่าสิมาส่งเจ้าฮอดเฮือนบ่
ก็ว่าสิมาหลิ้นเรือนหั้นแหละ
เออ เออเออ
ก็แต่ว่าเพิ่นก็บ่ถึงขั้นว่าสิมาฮอดก่อนดอกแต่ว่าเป้าหมายเพิ่นก็จักสิไปหลายหม้องหลายจุดนะ
อ
ก็บ่ได้แม่นว่ามุ่งเป้ามาหาเราผู้เดียวดอก
ืม อืม
หลายจุด
อันนี้ตามเพิ่นเว้าบ่หรือตามเพิ่นโทร
ตามเราเว้านำโทรศัพท์
อืมตามเราคุยสายนะเนาะ
แม่น
อืม
เราก็บ่ได้ถามเลาว่า
<laughs>
สิไปไสแหน่
เออเออ
เพราะว่าคนหาก็เคยเห็นกันเราก็บ่จู้จี้จุกจิกปานใดเนาะเราก็บ่มักถามปานใดหนึ่งมาก็บ่มักถาม
อ่า
บ่มักจู้จี้ถ้าเขาเต็มใจบอกเขาก็บอกเองหั้นนะ
เออจะเป็นนิสัยแบบนั้นเนาะ
แม่น
อ่า ถ้าเพิ่นมีความรักเพิ่นก็รับอยู่หั่นแหละเนาะ
แม่นเราก็คือบ่รู้เรา
เจ้าก็ได้เบิ่งอยู่บ่คลิปเพิ่นไปบ้านนั้นบ้านนี้ มี
ก็มีแต่เพิ่นก็บางเทื่อก็บ่ได้ค่อยเบิ่งปานใดก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นไปไส
อืม
เพิ่นอยู่กับไผเราก็บ่รู้ดอก
อันโทรศัพท์จะมีจังหน่วย
หน่วยเดียว
หน่วยเดียว
แม่น
ไปชวนหลายนั่นบ่ได้ลิ้นบ่
ส่วนหลายก็ลูกลิ้น
อืม ญาติกันไปกันมากับลูกเนาะ
แม่น ญาติกันไปญาติกันมากับลูก
เออ เด็กน้อยกับเบิ่งการ์ตูน
แม่น
อืม
ลูกเพิ่นมักเบิ่งการ์ตูนแหน่
อืม
แม่บัดกลางเว็นก็ยากเวียกแหน่หั้นนะ
เกี่ยวเข่าวเนาะกำลังสุกเต็มทงเลย
แม่น
งานหนักเลยช่วงนี้
คันเราบ่เกี่ยวข้าวเราก็เข้าสวน
เออ
บางเทื่อก็8 โมง9 โมงเข้ามา
ชุกข่อยก็เห็นข่าวแล้วก็คิดอยากมาแต่มื้อนั้นแหละชุกข่อยก็หักบ่ว่างอยู่
ได้ก็ได้
<laughs> สะดวกอยู่บ่
แม่สะดวกถ้าผู้ใดค้างคาใจว่าเรามีผัวแท้บ่นะ
อืม อืมมีผัวยังออกมาเปิดใจประมาณนี้เนาะ
แม่น ให้มาเคลียร์อยู่เรือนเรานี่ก็ได้มาบ้านเราเลยก็ได้
อืม
เต็มใจสิบอก
อืมถามคนชาวบ้านชาวเมืองก็ได้เนาะ
ได้ ได้เบิด
เพราะว่าคันมีผัวนี่ชาวบ้านรู้จักได้เนาะ
รู้
อืมอืม <laughs> อันนี้เจ้ายืนยันจากใจเนาะ
แม่น
อืม
ไทบ้านก็รู้เขาเบิดหั้นแหละ
อืมอืม
ถ้ามีผัวถามเขาเจ้าก็บอกเขาแหละ
อื ว่าสาวดาลี่มีผัวยังออกมาเปิดใจว่าเนาะโอ้ยข่อยก็เสียหาย <laughs> เสียหายทั้งเจ้าและเจ้าก็แห้งเสียหายแล้วเนาะ
แม่น
ว่าไปแล้วโลละเด้นะ
แต่ว่าเราก็ซื่อๆอยู่เราบ่มีเด้ซะแม่นน่าจะมี
จะว่าบ่ อืม
คนที่มันใส่เราน่ะบ่หรือว่าจั่งใด
เออ
ที่เว้าแบบว่าอยากให้เราเสียหายหั้นนะคันสิเว้าง่ายๆก็
เออ อืมอืม บางทีก็เพิ่นเคยมักเจ้าแหละยันเจ้าบ่มักเพิ่นแบบนี้นะ
แม่น แม่น ประมาณคือที่ผ่านมานี่แหละ
เออ <laughs> วันนี้ก็สมมุติว่าขออนุญาตเนาะ
โดย
เพิ่นบ่ได้กับเฮาแหละวันนี้เพิ่นก็เหยียบย่ำเฮาประมาณนี้เนาะ
แม่นแม่นให้เว้าให้เราเสียหายหั้นนะ
อืม แท้จริงไงผัวนี่บ่แม่นเนาะ
บ่
บางทีก็อาจจะเคยเป็นผู้บ่าวเก่า
แม่นก็จะเป็นคนคุยหั้นแหละ
อืม อืมที่บ่เฮาบ่ได้มักกันกับเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ตามลำควรเฮาแบบนี้ก็บางทีวะ
แม่น
ชาข่อยคิดดอก
ก็สิประมาณเจ้าคิดหั้นแหละ
โอ้ยเนาะ <coughs> สรุปโสด100%เนาะ
โดย
อืม บ่มีไผสุกเสื่องไว้
บ่มีไผ
ถ้าว่า FC อยากมาหลินมาเที่ยวนี่ก็ยินดีต้อนรับคือเก่าบ่
โดยยินดีต้อนรับคือเก่ามาได้ตลอด
อืม อืมอืม ถ้าว่าเพิ่นมาน่ะอยากตบแต่งเจ้าไปอยู่ฝั่งไทยเนาะ <laughs> เป็นอะไรตัวนี้
เราก็ให้คุยกันก่อน คุยกันให้มันแบบตกแตกคักๆซะก่อนให้เข้าใจทั้งนั้นทั้งนี้ก่อน
อืม อืม จักเพิ่นสิเข้าเฮาได้จักเฮาสิเข้าเพิ่นได้หรือบ่เนาะ
แม่น
อืมต้องเบิ่งก่อน
บางเทื่อมาปุ๊บปั๊บเราผัดยังบางเทื่อพ่อทางนั้นแม่ทางนั้นยังบ่พร้อมพ่อแม่ทางนี้ยังบ่พร้อมหั้นนะ
อืม
ถ้าว่าเราเข้าใจกันแล้วก็ บางเทื่อยังอีกสองคำสองฝ่ายยังบ่เข้าใจกันนะเราก็ต้องคุยกันอีกหั้นนะ
อืม นิสัยใจคอเนาะ
โดยเราก็ใช้เวลาอีกน้อยหนึ่งก็บ่หลายน้อยหนึ่งก็พอแล้ว
อืมอืมอืมแม่นแหละ เห็นว่าพ่อสรุปคือยังบ่มีผัวยังโสดเนาะ
สละโสด ยังโดยยังบ่มีผัว
<laughs> แต่เจ้ามีหยังอยากเคลียร์ใจอยู่บ่ <laughs> อยากเว่าให้ FC ฟังทั้งแนวระบายออกนะข้างคาใจเจ้า
เอ้าก็อยากบอกว่าอยากก็บอกว่า เข้าใจผิดยังบ่มีผัว
อืม อืม
โดย
ประมาณนี้เนาะ
โดย
<laughs> แต่ที่ว่าหนุ่มไทยสิมาแต่งนี่ก็บ่แม่นอีก
บ่แม่น
ที่บ่แม่นย้อนว่าเจ้ายังบ่ได้ตกลงกับเพิ่นประมาณนี้บ่
ยังแล้วยังบ่ได้ว่าว่าสิแต่งยังบ่ได้บอกว่าสิแต่งสิขอกันเราก็บ่ได้รู้
อืม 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 คันสมมุติว่าทั้งหัวทั้งหางก็ยังบ่ทันได้ไปทั้งหัวซ้ำเดียวนี่นะ
ยัง
เออ <laughs> ก็สิไปฮอดเครื่องแห้งไกลอีก เนาะ
โดย
ยังอยู่ในขั้นทับอีดอยู่หั่นนะ ยังบ่ทันได้ลามไปฮอดวังกลางวังปลายซ้ำอีก เนาะ
โดย
ที่ว่าเพิ่นพกเงินมา70,000 80,000นี่เจ้าก็บ่ฮู้นะเพิ่นเนาะ
ก็บ่ได้รู้ดอก
อ่าอืม
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าในข่าว
อืม เจ้ากับเพิ่นน่ะยังบ่ฮอดบ่ได้ลงกันซัก
ยังได้ยินแต่เพิ่นลงข่าวว่าเพิ่นได้เงินเท่านั้นเท่านี้ได้ยินเพิ่นลงข่าว
อืม อืม ข่อยกับเจ้านี่มักกันได้ข่อยสิเมื่อขอเมื่อแต่งเจ้านี่เพิ่นก็บ่ได้ว่านํเจ้า
บ่
ตอนมานะ
โดยบ่ได้บอก
อืม อยากถามตรงๆนะตอนเจ้าลงรถไปน่ะเจ้าขึ้นอะไรเจ้าจึงลงรถไปจากเพิ่น ฮะแบบบ่สามารถพาเพิ่นมาเฮือนได้บ่ประมาณนี้
แม่นแบบ ถ้าเกิดเฮามาฮอดผู้ใหญ่แล้วมันสิยาวหั้นนะ มันสิยุ่งยากหั้นนะ
อืม อืมอืม ยุ่งยากเพราะว่าในใจเจ้าก็ยังบ่ทันได้มักกับเรา
ยัง
อืม แบบประมาณว่ากะกินบ่ได้เลยของกินชิ้นนี้เนี่ยประมาณนี้วะ <laughs> สรุปแล้วก็คือรับบ่ได้นะเนาะ
แม่น
อืมก็ไม่แน่เอานี่ก็แห้งไก่เลยเนาะ
เขาไม่ให้เอากันไกลอยู่
อืม
คิดถึงเติบพู้นแหละ
อืมอืมอืม ตาม ตอนก่อนเจ้าสิไปนะเพิ่นโทรหาเจ้าบ่
ก็แม่นก็โทรหาก็แม่นก็คุยกันยามกลางคืนก็คุยกันแหละว่า
อืมอืม อืม
เพิ่นว่าข้ามมีแต่ว่าเพิ่นน่ะยากข้ามมา
อืม
แล้วก็ยังสิรถกลับไปซื้อของอีกเพิ่นว่า
อืม
เราก็เลยบอกว่า เราบ่ได้มีอิหยังมีแต่กระโตเดี๋ยวเราจะข้ามไปหาก็ได้เราว่าถ้ามันยากเขาก็ว่าซี้นะ
อืม อืมคุยกันก็เพิ่นโดนเติบบอกเป็นทิศเป็นสอง
ประมาณอาทิตย์นี่แหละ3-4มื้อ
เอออ่าอ่าอ่า
5มื้อประมาณนี้นะ แล้วเพิ่นก็ว่าเอ้ย พักงานแล้วสิไปบริจาคเครื่องเพิ่นว่า
อยู่ฝั่งลาวอะไรเนาะ
แม่น
อ่าอยากให้สาวดาลี่มาซอยซื้อเพิ่นว่าแล้วบ่
แม่นไปหาซอยซื้อว่าซื้ออิหยังไปบริจาคสิดีเพิ่นว่าหั้นนะเพิ่นก็ว่าแบบนี้แหละ
อืม อืมอืม อืม
เราก็เลยว่าตกลงกับหลานว่าเออ เอาหลานหลานก็ว่าอยากไป
อืม
ก็หยุดโรงเรียนมื้อหนึ่ง
อืม
หลานก็
อืมสละเนาะ
แม่น
อ่า
ก็ไป9 โมงฮอดขัวแล้วก็ข้ามไปก็ประมาณ11หรือเที่ยงหน่อยๆนี่แหละคันฮอดก็ประมาณนั้นแหละ
อืมอืม
บ่ายๆก็กลับ
อืม หาซื้อของเล็กน้อยบ่
แม่นซื้อของเล็กน้อยก็บ่ได้หลายปานใด
อืม เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ซื้อหลายตอนนั้นเนาะ
ยังเพิ่นมีแต่ว่าเมื่อยเมื่อยอยากนอนหั้นนะก็เลยว่า
<laughs> เออ
ไปซื้ออยู่พุ่นก็ได้บ่เราก็ว่าซี้นะ
อืมอืม ก็ประมาณนั้นติ
แม่น
หลังจากนั้นก็กลับมานำกันบัด
กลับมานำกัน
<coughs> ในระหว่างที่กลับมาก็มีสาวๆโทรหาได้เนาะ
ก็มีอยู่มาเรื่อยๆโทรศัพท์ก็มีมาเรื่อยๆ
อื ม หากเจ้าก็บ่แปลกใจเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีธุรกิจของเพิ่นเนาะ
บ่ได้แปลก
อ่า
ก็ยังบ่ได้คิดว่า สิเป็นของเราหั้นนะเราก็บ่มีสิทธิ์สิไปหวงเพิ่นหั้นนะ
อืม อืม แต่เจ้าก็คิดไว้ในใจเนาะสิรับได้บ่อะไรเนาะ
<laughs>
<laughs> สมมติว่าเพิ่นฮักจริงวางแต่งนี่เจ้าก็สิเอากับเพิ่นได้อยู่บ่ล่ะ
ผู้ชายผู้นี้น่ะจะฮักไผบ่เป็นดอก
อืม
จะหลิ้นไปเรื่อยๆนะหลิ้นไปเรื่อยๆคือละหลิ้นนั่นแหละ
อืม อืมอืม น่าสิแบบเพิ่นยังบ่ทันอยากพร้อมเอาหรอกเนาะ
แม่นเพิ่นบ่พร้อมเอาไผดอก
อืม
เพิ่นแบบอยากศึกษาไปเรื่อยๆกับคน
อืม
อื่นๆไปเรื่อยๆหั้นนะ
อืม ตามเจ้าเบิ้งว่าเนาะ
แม่นตามข้อยเบิ่ง
อืมอืมอืม มื้อนี้เกี่ยวข้าวอยู่บ่มัน
มื้อนี้หั้นยังมื้อนี้
<laughs> เป็นครึมๆฝนเนาะ
แม่น ฟังเบิ่งกับมื้ออื่นพู้นแหละ
อืมเพิ่นข่าวก็ว่าพายุสิมาว่ะ <laughs> <coughs> ก็โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มา ไข กระจ่างแจ้งความของใจของ FC หลายๆท่านเนาะ <laughs> ทั้งข่อยนี่ก็คือกันนั่นแหละก็บอกว่าแต่ FC <laughs> ข่อยก็ว่าซาดาลี่แล้วก็สิเป็นอยู่บ่ข่อยก็คืออยู่คือกันเนาะ เมื่อนี้ก็ได้มาถาม แม่นความจริงแท้เนาะ
แม่นความจริงว่ายังบ่มีผัว
นี่แม่นความจริงแท้เพิ่นน่ะยังบ่มีผัว ผัวที่โทรไปหานำลำควรนี่หน้าตาเป็นจังใดเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เนาะ
ยังบ่เคยเห็น
คันมีผัวนี่ก็น่าสิมานอนเฮียงข้างเลยบ่นอนไปเนาะ
แม่น
<laughs> น่าสิมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยแล้วถามมีผัวแท้
แม่น
คันบ่เชื่ออลีก็ยืนยันให้มาหาอีก
มาเลยมาเพื่อเพื่อนเลยก็ได้มาถามคนเพื่อนก็ได้
เออ เออเออ
ตอนรับ
เออเออก็สรุปคือยังเปิดใจคือเก่าเนาะ
โดย
ก็ยังยินดีต้อนรับ FC ที่สิมายามคือเก่า
โดย
ถ้าแต่ สมมติว่าสิมาแต่งมาขอมือเดียวเลยนี่บ่ได้เนาะ
ยังคุยกันก่อน
<laughs> คือก็เว่านะเนาะสูงตามน้ำเทียม <laughs> เห็นว่าบ่เลือกก็เลือกอยู่หน่อยนึงเนาะ
โดย
ก็โอเคก็สว่างใจอยู่ว่าจะว่า ได้อธิบายให้ FC ฟังเนาะได้เว้าให้ความจริงให้
โดย
FC ฟังความจริงมันเป็นมาจังใดคือเด้
โดย
ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรก็จะมาถามแต่เท่านี้แหละ ไปพอกันใหม่มื้อหน้ามื้อในเนาะ โดยสบายดี
โดยสบายดี